เชิญครับ ค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ เริ่มเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพุทธลักษณ์จรัสพันกุลนะครับ เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับแผ่นดินไหว แล้วก็อยู่กับศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาตินะครับสำหรับในตัวผลงานที่นำเสนอวันนี้ก็คือแพลตฟอร์ม ตรวจสอบความเสี่ยงภัยแผ่นดินไหวได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ ตัวแพลตฟอร์มนี้จริงๆก็เข้าได้จากเว็บเพจนะครับ thailandquake.com ครับก็ข้อมูลที่มีก็จะเป็นข้อมูล เกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนาะในส่วนแรก เช่นตำแหน่งรอยเลื่อนในประเทศไทยอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ก็จะมีข้อมูลลึกไปกว่านั้นด้วย เช่นเรากดที่รอยเลื่อนต่างๆ ก็จะ report ว่ามีโอกาสเกิด magnitude เท่าไหร่บ้างเนี่ยครับ อย่างตอนนี้ที่เฝ้าระวังหมายถึงว่ารู้ว่าตัวแผ่นดินไหวที่สามารถ เกิดขึ้นได้เนาะที่มีความรุนแรงก็อยู่ที่กาญจนบุรีกับรอยเลื่อนแม่จันเนี่ยสำหรับรายละเอียดที่ลึกไปกว่านั้น เช่น มันจะเกิดในรอบกี่ปีอะไรเงี้ยอาจจะต้องถาม นักวิจัยที่เกี่ยวข้องเนาะส่วนใหญ่ผมโฟกัสเรื่องโครงสร้างกับอาคารครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นตัวแบบexposure model เช่นผ่านข้อมูลอาคารครับกับตัวประชากรเนาะก็ตอนนี้สำหรับที่เราทำกันอยู่ก็จะมีแค่ที่เชียงใหม่กับเชียงราย เพราะเราทำหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่แม่ลาวนะครับก็จริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าเชียงใหม่กับเชียงรายเนาะมีความเสี่ยง เพราะว่ามีรอยเลื่อนค่อนข้างเยอะในบริเวณภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ก็เลยเริ่มโครงการที่ ภาคเหนือก่อนก็คือเชียงใหม่กับเชียงรายนะครับก็จะมีข้อมูลอาคาร เช่น อาคารอยู่ที่ไหนบ้าง มีที่ตั้งตรงไหนบ้างเนาะแล้วก็เป็นอาคารประเภทไหนใช้งานอะไรบ้าง มีจำนวนชั้นเท่าไหร่ เพื่อใช้ประเมิน ความเสียหายที่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ส่วนที่ 2 นอกจากอาคารแล้วเนี่ยก็มีประชากรด้วย เราสามารถเช็คได้ว่าประชากรเนี่ยมีความหนาแน่นบริเวณไหนในจังหวัดที่เราทำการสำรวจในพื้นที่ศึกษานะครับ อันถัดไปก็จะเป็นแพลตฟอร์มความเสี่ยง จากภัยแผ่นดินไหวเป็นภัยแผ่นดินไหวนะครับ ก็เช่นอะไรบ้าง เช่นเรารู้ว่า แผ่นดินไหวที่มีรอบโอกาสการเกิดเนี่ยในรอบกี่ปีบ้าง โอกาสเกิดน้อยๆเนี่ยมันจะมีค่าความรุนแรงเท่าไหร่ อาจจะมีทั้งทั่วประเทศไทยด้วย แล้วก็มีที่เรายกมาเป็น scenario เอง เช่น เราคิดว่าสมมุติเหตุการณ์เกิดที่ขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ขนาด 5 อะไรเงี้ย แล้วค่าความรุนแรงจะประมาณไหนบ้างในพื้นที่ไหนบ้าง เพื่อจะเอาไปประกอบกับไอ้ตัวข้อมูลอาคารเนาะเราก็จะได้ค่าออกมาว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่ โครงสร้างเสียหายเท่าไหร่ อาคารประเภทไหนเสียหาย คิดแล้วเป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ยอาจจะมีข้อมูลโรงพยาบาลประกอบให้ด้วยนะครับ ว่าโรงพยาบาลที่อยู่ในละแวกนั้น หรือหน่วยงานของรัฐที่สามารถออกมา ช่วยในเวลาภาวะฉุกเฉินเนี่ยมีอยู่บริเวณไหนบ้าง แล้วก็เขาจะได้นำไปใช้ได้ว่ามันเพียงพอหรือเปล่าหรือในการจัดสรรงบประมาณในการช่วยเหลือวางแผนล่วงหน้าได้ดีขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะจากเหตุการณ์ล่าสุดครับก็เป็นข้อมูลความเสียหายอาคารจังหวัดเชียงใหม่ครับก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับที่อยากให้ ลองเอาไปใช้งานดูแล้วก็ความจริงอ่ะตัวนี้ออกมาเพื่อ นำงานวิจัยออกมาให้ทั้งหน่วยงานต่างๆภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับได้ใช้งาน ก็ นอกจากข้อมูลเราเก็บไว้เองแล้วเนี่ยอยากให้ทางประชาชนได้ใช้จริงๆเนาะเช่นอะไรบ้างเอาไปสอนโรงเรียนได้เนาะมีข้อมูลแผ่นดินไหวในอดีตเนี่ยครับข้อมูลอาคารในพื้นที่เผื่อทางเทศบาลทางโยธาธิการจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการวางแผนจัดการภัยพิบัติเนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ในการเห็นภาพเนาะว่าเราควรจะโฟกัสความช่วยเหลือที่จุดไหน หรือสมมุติว่าเรามีมาตรการอยากเสริมความแข็งแรงให้อาคารพอเราทำไปแล้วเนี้ยก็จะเห็นตามภาพรวมว่าในพื้นที่เราถ้ามีการเสริมกำลังเนี้ยความเสียหายมูลค่ามันจะลดลงเท่าไหร่มีผู้บาดเจ็บลดลงเท่าไหร่ประมาณนี้ ครับ
แนวในอนาคตนะคะ
ครับ
เราจะทำให้มันเป็นแพลตฟอร์มได้ไหมคะหรือยังไงคะอาจารย์
คือตอนนี้ความจริงก็วางแผนไว้จะทำเป็นแอปพลิเคชัน ก็น่าจะ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แอปเขาเรียกอะไรอะ
ตอนนี้เป็นเว็บเป็นหน้าเว็บครับเข้าในเว็บเพจหน้าคอมพิวเตอร์น่าจะสะดวกกว่าจริงมือถือก็ตอนนี้เข้าได้แต่อาจจะยังหน้าตาอาจจะยังไม่ดูค่อนข้างยากนิดนึงก็จะลองไปต่อ
สามารถดู
แพลตฟอร์มตัวนี้ คาดว่าจะเสร็จสัก
จริงงานวิจัยตรงนี้น่าจะใช้เวลาปีหนึ่งครับประมาณปี2ปี
อยากให้อาจารย์แนะนำนิดนึงว่าใน รอยเลื่อนอ่ะกาญจนบุรีกับเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
ว่า คุณจะแนะนำ คนก่อสร้างอาคารเนี่ยคุณจะยังไงดีหรือชาวบ้านทั่วไปคนก่อสร้างหรือว่าอำเภอไหนเซนซิทีฟอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆผมเข้าใจว่าตามมาตรฐานออกแบบเขาคำนึงเรื่องพวกนี้ไว้หมดแล้ว ก็ก่อสร้างไปตามมาตรฐานออกแบบการควบคุมงานก่อสร้างให้เป็นไปตามที่ออกแบบมาไว้ ก็น่าจะผมว่าไม่มีปัญหาครับ
ในส่วนของข้อจำกัดอุปสรรคในการวิจัยช่วง3 เดือนแรก6 เดือนแรกเนี่ยเป็นปัญหาอะไรบ้างครับ
จริงๆ ก็
อย่างเช่นฐานข้อมูลแต่ละส่วนเนี่ยไม่มารวมกันหรือแต่ละท่านก็ต่างคนต่างทำอยู่
อันนั้นคือช่วงยุคก่อนหน้านะครับส่วนใหญ่ ปัญหาหลักคือเราจะสื่อสารออกมายังไงมากกว่าว่าให้คนทั่วไปเข้าใจนะเพราะว่าทั้งคำพูดทั้งรูปภาพทั้งการจัดเฉดสีอะไรเงี้ยมีความสำคัญหมดในการดูว่าเอ๊ะแล้วมันเข้าใจหรือเปล่านะครับรูปต่างๆไอคอนต่างๆเป็นประเด็นนี้มากกว่าเพราะว่าฐานข้อมูลจริงเรามีค่อนข้างครบ แล้วก็ประเด็นอยู่แค่นี้ว่ามันควรจะนำเสนอออกมายังไงให้ประชาชนทั่วไปหรือคนที่จะไปใช้เนี่ยดูแล้วเข้าใจง่าย ประมาณนั้นครับ
ประชาชนทั่วไปมีโอกาสได้เห็นตัวหน้าเพจนี้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
เห็นครับเข้าได้เลยครับ หมายถึงว่าตอนนี้ก็เข้าได้เข้าดูได้หมดเลย
คือก่อนหน้านี้ก่อนที่แบบยังไม่มีเหตุวันที่ 28 มีนา จนมีเหตุเนี่ยคือประชาชนได้รับการประชาสัมพันธ์หรือว่ารู้เรื่องแบบนี้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ตอนนั้นตอนก่อนหน้านั้นอยู่ในช่วงทำผมเข้าใจว่าเราจะรู้กันข้างในก่อนทดลองแพลตฟอร์มอะไรเรียบร้อย ก็มาวันเดียวเพิ่งจะออกมานำเสนอ ชัดๆ
สุดท้ายอาจารย์ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องเว็บไซต์นะครับ
ก็อยากให้เชิญชวนเข้ามาทดสอบใช้งานตัวเว็บเพจนี้ดูนะครับตัวแพลตฟอร์มก็ thailandquake.com ก็ยังไงมีข้อมูลอะไร ที่เราคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในการนำเสนอหรือหน่วยงานไหนต้องการใช้อะไรที่เกี่ยวข้องกับงานภัยพิบัติแผ่นดินไหวเนี่ยก็นำเสนอกลับมาได้ แล้วก็หรือการใช้งานต่างๆ มีปัญหาตรงไหนอยากให้ปรับปรุงตรงไหนเนี่ยก็ขอให้แจ้งมาทางเอิร์ธได้เลยเนาะก็เป็นศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับ